เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยน มีแต่คนบอกตีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนไปด้วย เราทุกคนอยากเป็นคนส่วนน้อยหรือว่าเป็นคนส่วนมากครับ คนส่วนมากนะครับตีจะไม่พูดถึงเลย ส่วนคนส่วนน้อย เปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับ จะมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จ มั่งคั่งและมีชื่อเสียงนะครับ เพียง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตีจะชวนทุกคนนะครับ มาฟังเรื่องเล่าสองเรื่องนี้ เรื่องแรกนะครับ อเมริกาส่งนักบินขึ้นไปบนอวกาศครับ แล้วก็เจอปัญหาครับที่ใช้ปากกาเขียนไม่ติดนะครับ เพราะปากกานะครับที่เราใช้อยู่ทุกวันต้องใช้แรงโน้มถ่วงนะครับในการดันหมึกออกจากปากกานะครับ เลยทำให้น้ำหมึกไม่ออกนะครับ ทางอเมริกานะครับเลยใช้ทุนวิจัยครับหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ และใช้เวลาไปหลายปีครับ สุดท้ายนะครับก็ได้ปากกาที่สามารถเขียนได้ทุกสภาพผิวทางใต้น้ำนะครับ แล้วก็บนอวกาศ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงครับ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ รัสเซียใช้แค่เพียงดินสอครับ ทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาครับว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าอันนี้ไหมนะครับ มาลุยเรื่องที่สองกันต่อเลยครับ โรงงานผลิตสบู่นะครับในญี่ปุ่นเจอปัญหาครับ เวลาส่งของให้ลูกค้านะครับ บางกล่องสบู่นะครับ มีแต่กล่องเปล่าๆไม่มีสบู่อยู่ในนั้นครับ เลยใช้งบอย่างมหาศาลนะครับในการติดตั้งนะครับ เครื่องเอ็กซเรย์เมื่อเวลาสบู่ผ่านสายพานนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่าในนั้นมีก้อนสบู่หรือไม่มีสบู่นะครับในกล่อง แต่กลับกันนะครับ โรงงานเล็กๆนะครับ คนที่เป็นคนคุมงานนะครับ ใช้พัดลมตัวใหญ่ๆ เป่าผ่านสายพานครับ เพื่อให้กล่องไม่มีน้ำหนักนะครับปลิวออกไปออกจากสายพานนะครับ แก้ไขปัญหาได้เหมือนกันครับสำหรับตีนะครับ บทเรียนที่ได้จากสองเรื่องนี้นะครับ คือเราทุกคนนะครับ เจอปัญหาทุกคนแน่นอนนะครับ เรื่องงานเรื่องเงินนะครับ รวมถึงครอบครัวแล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะครับ เป้าหมายครับคือเหมือนกันแต่วิธีการแก้ปัญหาครับไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะครับ อเมริกานะครับพุ่งเป้าไปที่ปากกาอย่างเดียวนะครับกลับกันครับรัสเซียคิดนะครับว่าอะไรก็ได้ที่สามารถเขียนได้ เขาก็เลยเอาดินสอไปเขียนเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ รัสเซียเลยได้เป็นดินสอออกมานะครับ เหมือนกับญี่ปุ่นครับที่บริษัทใหญ่ที่เป็นโรงงานนะครับ คิดแค่เพียงอย่างเดียวครับ ต้องการเห็นสบู่ในกล่องครับเขาเลยซื้อเครื่องเอ็กซเรย์มานะครับ ส่วนโรงงานเล็กๆครับคนคุมงานครับเขาแค่ต้องการกล่องที่มีน้ำหนักเบาอะครับปลิวออกจากสายพานไปครับ การมองปัญหานะครับไม่เหมือนกัน บางคนนะครับต้องการเดินไปทีละก้าวเพื่อถึงจุดหมายครับ แต่บางคนกลับกันครับ มองถึงทางออกและเป้าหมายก่อน แล้วก็ค่อยมองย้อนกลับมาครับ ว่าจะมีวิธีการและต้องใช้อะไรบ้างครับ เพื่อไปถึงจุดหมายพอทุกคนดูคลิปนี้เสร็จแล้วครับ ข้อแรกครับ ทุกคนดูเรื่องนี้เราได้อะไรจากคลิปนี้บ้างครับ อย่างที่สองนะทุกคนครับใช้วิธีแบบไหนแก้ปัญหานะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ เพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับ ส่งไปถึงคนอื่นด้วยครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย